สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studio คลิปนี้ค่ะ พี่ออมจะมา React ซีรีส์นะคะ จะลืมชื่อซะแล้ว <laughs> ชื่อก็คือ What If นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่สามแล้วนะคะ สมมุติว่าโลกนี้เสียเหล่าฮีโร่ไปนะคะ เขาบอกว่านิกพบความลำบากในการก่อตั้งอเวนเจอร์เหรอ ถูกเล่นงานโดยฆาตกรต่อเนื่องอ่ะเหรอ โอเค นึกว่าตอนนี้จะเป็นตอนที่อัลตอนชนะซะอีกนะคะ ขอเซตก่อนเอาเสียงไทยแล้วกันนะ เพราะว่าสกาโจไม่ได้พากย์นะคะ พร้อมยัง three two one go
ข้าคือ The Watcher ผู้นำทางพวกเจ้าผ่านความเป็นจริงใหม่เหล่านี้
วันจันทร์
มันเป็นแนวคิดเก่า การระดมพลกลุ่มบุคคลที่
มีความพิเศษในตัวเผื่อเขาจะเป็นอะไรได้มากกว่านั้น ฉันรู้ ฉันเคยฟังมาแล้ว
งั้นคุณก็รู้ว่ามีอะไรเดิมพัน
ฉันถึงได้แปลกใจไงที่คุณจะเอาอนาคตของโครงการอเวนเจอร์ไปเดิมพันกับนั่น
<laughs>
สตาร์คอาจจะไม่เหมือนชาวบ้าน แล้วมันเป็นยังไงบ้างล่ะ
เคยแย่ยิ่งกว่านี้
คุณกลายเป็นตัวปัญหา ตัวปัญหาที่ผมจะต้องตามแก้ผม
เข้าใจแล้ว
จิ้มเลย
จ๊ะอ่ะจะทำอะไรเนี่ย
ที่เราทำเมื่อกี้นี้คือช่วยคุณ ฉีดลิเธียมไดออกไซด์ช่วยลดอาการป่วย
การ
สตาร์คคุณโอเคไหม สตาร์ค
โทนี่ โทนี่ เขาตายแล้ว
What?
มนุษย์
ท่านครับ เจอแล้วครับ
มาโคสัน
ตอนนี้ผมกำลังติดธุระอยู่โคนสัน
เขาเรียกตัวคุณไปนิวยอร์กเพื่อสอบสวนคุณ
ไม่ฆ่ายังไงวะเสียบแล้วตายเลย
ขอเวลาเราเดียวได้ไหม
ไม่ใช่ฝีมือฉัน
ผมรู้แล้ว แต่ชิลมีระเบียบขั้นตอน
เดี๋ยวขอเปลี่ยนไปฟังเสียงเล็กเบลใช่ไหม คนที่พากย์เป็นแบ็ควีโดว์คนนั้นเขาพากย์เป็นไอวี่ด้วยนะคะ
Curious. Maybe we should get some tunes going.
What? Never did get what he sees in her. Sure, she can land a punch, but only because people don't expect it. No, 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 no. Oh, come on!
มีคนโดนทำร้าย เปิดสัญญาณเตือนภัย ผมว่าหายนะมาถึงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผมเห็นหน้าตาของผู้บุกรุกแล้วครับ เขาเออเป็นชายผิวขาวอายุยี่สิบกลาง มีผมสลวยมาก
ว่ายังไงนะ
ผมอธิบายตามจริงครับ
อื้อหือผมลอรีออลมากนะคะ
ว้าวโคสันไม่ได้โกหกแค่เรื่องผมเขาสลวยมาก
อย่าเพิ่งยิง
เอ้า
บ้าเอ้ยบาตันฉันสั่งว่าอย่าเพิ่งยิงเลย
ผมเปล่านั่นไม่ใช่ผมผมไม่ได้ยิง
<laughs> เอ้า ปล่อยกันเห็นเห็น
เชื่อผมเถอะผมไม่ได้ยิง
ตื่นได้แล้วเจ้าหญิงนิทรา บาตันโคสันไปตามหมอมา
เอ้า
ทำไมเขาถึงใครเข้ามาในห้องนี้บ้าง ไม่มีใครเข้าครับ
ไม่ใครบ้าแข็งใจเอาไว้ ผมพนันว่ามันควรจะเป็นคนเดียวกับที่ฆ่าสตาร์
แต่บาตันอยู่ในห้องขังที่มีการคุ้มกันหนาแน่นไม่มีร่องรอยการดิ้นรนหรือบาดแผล
มันก็แปลก
ดอกเตอร์รอสไม่รู้คุณจำฉันได้ไหมแต่
What?
ว่า อ๋อฉันจำได้ค่ะและฉันจะบอกคุณเหมือนเดิมเหมือนครั้งก่อนที่ชิลมายุ่มย่ามที่นี่ฉันไม่เจอเขาค่ะ
ฉันไม่ได้มาที่นี่เพราะเรื่องของนายตัวเขียวนะ
เบ็ตตี้เหรอ
ชื่อเขาคือด็อกเตอร์บรูซแบนเนอร์และฉันกำลังรีบเจ้าหน้าที่โรมานอฟคุณมาหาฉันทำไม
คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้ชีววิทยาทางด้านเซลล์เพื่อสร้างอาวุธ
โอเคเข็มฉีดของคุณสะอาดแล้วก็มันไม่มีร่องรอยของเชื้อโรคที่เป็นอันตรายถึงตายด้วย
แล้วอะไรฆ่าเขา
ไม่ว่าคืออะไรมันไม่ใช่สารทางชีวะ ยาของคุณไม่ได้ออกจากเข็มฉีดด้วยซ้ำ
อืม
จะได้เห็นไหมบรูซ
มีข่าวร้ายและข่าวร้ายกว่า มาตันตายแล้ว รู้ว่าเขามีความหมายกับ
ฉันต้องฆ่าใคร
ดูเหมือนฆาตกรของเราหมายหัวว่าที่สมาชิก
ถ้ามีคนอยากขัดขาชิลนั่นก็เป็นแผนที่ดีนะคนต่อไปในรายชื่อคือใคร
นั่นแหละประเด็นบรูซแบนเนอร์
ฉันว่าตอนนี้ฉันเจอแล้ว
เออฉันขอโทษในนั้นเข้าไปไม่ได้
ไม่จำเป็นต้องรุนแรงเจ้าหน้าที่โรมานอฟ แบบนั้นไม่เป็นผลดีหรอก อะไร มีอะไรเหรอ
เราต้องไปแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ยมี Watcher อยู่ข้างหลัง ตลกอ่ะ Watcher ใช่ไหมไม่ใช่ Celestial ใช่ไหมทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นวะเนี่ย
มาซื้อกาแฟผมอยากสูดอากาศ แย่แล้วไม่ว่านั่นคืออะไรมันไม่ได้มาดีแน่
มันดูเหมือนมาจากโลกไหม
อาจจะมาจากโลกมิดเดิลเอิร์ธ
โลกิบุกฮะ ใครฆ่าพี่
เจ้าควรรีบคุกเข่าต่อหน้าเทพเจ้า
แถวนี้เราไม่ทำแบบนั้นกันหรอกคุณไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรืออะไรก็ตาม
ข้าคือโลกิเจ้าชายแห่งแอสการ์ด
เดี๋ยวเข้าฟิลลี่รับสายสิ
เฮ้ยผมบอกคุณแล้วมันจะดีกว่าสำหรับทุกคนถ้าหากปล่อยผมไว้คนเดียวอ่ะ ผมฆ่าไม่ตายอยู่แล้วนะ
ถ้างั้นคุณก็โชคดีแล้ว
ขอร้องอย่ากิ๊กกันเลยนะใน What If เนี่ย What If นี่ยังถ้าจะให้คู่กันอีกนี่ no
ฉันมีท่านนายพลรอสกับคนแม่นปืนกับรถถังเพียบเลย คุณละเจออะไร
ไวกิ้งอวกาศ
เกินหน้าเกินตา
จัดการซะแล้วก็รีบไปซ่อน
ฉันจับตัวบรูซแบนเนอร์เอาไว้ได้แล้ว พวกคุณต้องลดอาวุธลง หยุดนะ อย่ายิง
นั่นใครสั่งให้ยิง
เราไม่ได้สั่งยิงครับเราเปล่า
บรูซไม่เป็นไร
นี่ดูเหมือนเจ้าจะไม่เข้าใจถึงความร้ายแรงของสถานการณ์นี้นะ
โอ้ผมเข้าใจดีไม่ต้องห่วง
มาเธอร์บ็อกอ่ะไม่ใช่
เจ้าหน้าที่โรมานอฟ จัดการมัน
อืมอืม
เออนี่แล้วก็มา
พ่อคะไม่หยุดหยุดขอร้อง หยุดขอร้อง
คุณทำอะไรไม่ได้หรอกนะ
แต่เขาเป็นพ่อฉันเขาจะต้องฟังฉัน
ท่านนายพลไม่ได้เป็นคนเริ่มเรื่องนี้
What the hell ทำไมอึ่งอ่างพองแตกอ่ะ อิ้ว
เขาตายไม่ได้ เขาตายไม่ได้
พวกเรามีศัตรูคนเดียวกัน คนที่ฆ่าพี่ชายของคุณได้ฆ่าคนของผมสองคนด้วยฆ่าคนที่ดี เราควรจะร่วมมือกัน
งั้นก็ได้ เจ้ามีเวลาถึงตะวันขึ้นในดินแดนมิดการ์ดจงนำตัวผู้สังหารพี่ชายข้ามา
โคสัน คลินต์ก็เป็นเพื่อนคุณเหมือนกันนะ
ภาพเพิ่มโอเคแล้วนะ
แฮชแท็ก สตีฟสตีฟสตีฟผมรักสตีฟ ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่
ว้าว รหัสเยี่ยมโคสัน
อะไรเล่า
ไม่มีอะไร
สตีฟสตีฟสตีฟ
ขอบคุณ
ติ่ง เจเน็ตด้วย
คุณไม่มีทางชนะ ไม่ชนะฉัน และไม่ชนะชิล
คุณเจอผมแล้วคุณรู้ว่าต้องทำยังไง
ใครวะ Invisible Man
ฟิวรี่ความหวัง มันเป็นเพราะความหวัง
ผมไม่ใช่อเวนเจอร์คนสุดท้าย
อะไรนะ นั่นเป็นเพจเจอร์จากยุค
อือหือ
เก้าสิบ เหรอ
และเป็นความหวังสุดท้ายของเรา พบ เพราะมันเป็นเรื่อง พบ <laughs> วิโด
หัวหน้า
อ๋อตัวนี้นี่เอง
ฉันมาพบเจ้านายของนาย
ซานฟราน ตาอันนี้เลยนะ Hope and Dime
นายกล้ามากที่อาจหาญมาที่นี่ แล้วมายืนต่อหน้าหลุมศพเธอ
เรื่องเธอผมไม่ห่วงหรอกผมว่าเธอไม่ว่าเพราะเธอตายไปแล้ว
เธอตายก็เพราะชิลฆ่าเธอ เธอตายก็เพราะนาย
เจ้าหน้าที่หงแดงตายเสียชีวิตในภารกิจที่นอกเมืองโอเดสซายูเครน
เอาแฮงค์เป็นตัวร้ายฆ่าทุกคนเหรอ
เจ้าหน้าที่เหรอเธอเป็นลูกสาวของฉันตายเพราะทำงานสกปรกให้ชิล
และนั่นทำให้คุณมีสิทธิ์ที่จะฆ่าพวกเขางั้นเหรอ
นายพรากทุกอย่างไปจากฉัน
อือหือ
ฉันอยากให้นายเจ็บปวด
เป็นแจ็คเก็ต
และได้เห็นทุกอย่างที่นายพยายามสร้างมา ต่อสู้มา และหวังเอาไว้ ต้องตาย
แล้วเรื่องทอล่ะเจ้าชายแห่งแอสการ์ด
เจ้าผมทองอ่ะเหรอนายคงชวนหมอนั่นได้ไม่ยากแล้วก็ขายฝันเรื่องเออเรื่องเพ้อเจ้อในการเป็นฮีโร่นั่นเป็นเรื่องถนัดของนาย
แค่นั้นเหรอคุณอยากฆ่าเขาเพราะอยากฆ่างั้นเหรอ
ฉันแค่ฆ่าเขาเอาสะใจแต่การฆ่านายมันคือชัยชนะ
ตบยุง
นายยัง ยังฟิตมากสำหรับคนทำงานนั่งโต๊ะ ฟิวรี่ เข้ามาเลย
นายคือฆาตกรไม่ใช่เหรอนายจะเข้ามามาฆ่าฉัน
ทำไมนายถึงเออ
เป็นโลกิป่ะวะ
อยู่เฉยๆสิฟิวรี่ นายทำอะไรเนี่ยมาดิ เหมือนนายอยู่ทุกที่เลย
อือหือ
เออ ไอ้หนุ่มอีโมนี่เป็นใคร
หวัดดี ข้าคือเทพแสนกฎ
ชิลคือผู้คนผู้คนที่ยินดีสละชีวิตเพื่ออะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง
จงให้เกียรติเธอ
แหมนี่เป็นอะไรที่เพลิดเพลินดีพอฟิวรี่
ดีทีนี้หยิบค้อนแล้วไปจากดาวผมซะ
<laughs> เรื่องนั้นน่ะเราควรเป็นพันธมิตรกัน รู้ไหมข้ามีความคิดดีๆข้าว่าข้าอาจจะอยู่ที่มิดการ์ดต่ออีกสักระยะหนึ่ง
โลกิจะยึดโลกแล้วนะเนี่ย
สายันสวัสดิ์บริวารที่ซื่อสัตย์ของข้า ประชาชาติแห่งโลกได้วางความแตกต่างทั้งหลายลงได้ และรวมเป็นหนึ่งเดียวภายใต้การปกครองของข้า ความจริงที่ถูกละไว้ของมนุษย์โลกคือพวกเจ้ากำเนิดมาเพื่อยอมจำนน แสงสุขใสของอิสรภาพทำให้พวกเจ้าสับสนและบั่นทอนความสุขของชีวิตให้บ้าคลั่ง ดังนั้นข้าจึงมา เพื่อช่วยให้พวกเจ้าบรรลุ ชะตากรรมของตัวเอง
อ๋องานศพ
กลุ่มอเวนเจอร์ล่มก่อนที่จะทันได้พังงาด ไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะ
พวกเขาสุขแน่แต่เราไม่ เพราะอเวนเจอร์ควรจะต้องเป็นอะไรที่มากกว่าแค่ทีม สิ่งที่ยืนยันในความเชื่อของมนุษยชาติ ความเชื่อที่ว่าในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุด เราจะได้พบกับฮีโร่ของเรา
หาแคปนะคะ
ตราบใดที่ยังมีคนใช้ตาข้างที่ยังดี มองไปยังภาพใหญ่
กลับมาแล้วหรือกัปตัน
ว่าไง เราต้องสู้กับใคร
อือหือ จบแล้วนะคะ จบแล้ว ก็ใช้ได้นะ แต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแบบพอ คือพอมาดูแล้วอะเราก็โอเคไม่ได้อะไร แต่คือก่อนที่จะดูเนี่ย มันมีความรู้สึกว่า dragging my feet มาก คือแบบ อืมขี้เกียจดูอะจะต้องหาของกินอะไรมา ไม่งั้นมันไม่มีอารมณ์ดูนะคะ แต่ดูแล้วใช้ได้ครับที่ได้เห็นเบ็ตตี้ <laughs> จริงๆคิดถึงลิฟเทเลอร์นะคะ ไม่ใช่เทเลอร์สิลิฟไทเลอร์หรือเทเลอร์วะ นั่นแหละคิดถึงนางนะคะ แต่ว่าชอบชอบพล็อตที่เหมือนกับ ออกแนวสืบสวนเล็กน้อยนะ ทางบ้านชอบกันหรือเปล่านะคะ คิดยังไงสามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ love you ค่ะ บุยบุย